ป้งหมอใหญ่นี่ไอ้แหละ
หากะเกี่ยวมือแรกนะพี่ สุขสบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านทุกคน มาเฮือนแม่แม่เนาะมือนี้กะเกียม
เถาทวดไม่เถาเท
กะเกียมงาน มืออื่นเช้าเป็นมือตั้งบุญ สิเฮ็ดบุญนำแม่ใหญ่เพชร หรือว่าแม่ใหญ่ซอนพี่น้อง เพชรน่ะเป็นลูกชายกกเพิ่น แต่ชื่อจริงเพิ่นแม่ใหญ่ซอน
โฮมเอา
ป้า
เดี๋ยวปงหมอก่อน
ซิมเรียบร้อยเลย
แซ่บแล้ว
แบบแล้ว
แซ่บเลย
บ่หามาหลายคนซิมันจะสิ
ข้าวปุ้นจักโลป้า
ปุ้น50
50 โล
เขาอยากหวานก็เห็ดเอา
50 โล
สบายดีพี่น้อง
ตัวหวานน่ะมันบ่ได้ยากตัวหวานน่ะเห็ดเอาโลด
ลูกสะใภ้หลา
นี่ก็เห็ดน้ำข้าวปุ้นตั้งแต่หัวแรงพุ่นนี่ห้ากันสิไปอาบน้ำแล้วบัด
เสิร์ฟใส่กระถุงตี้มันจังเสด็จน้ำ
สิไปอาบน้ำอาบใน
นี่แหละข้าวปุ้น
หม้อเดียวนี้
อือ
มาซีมึงดูอีนาง
มันสิพอ
มันเย็น มาซอยกันซีมึงดู
มื้ออื่นจะเฮ็ดเอาใหม่บ่
แห้งเลย
บ่ปะ
50 โลนะ
มื้ออื่นจะเฮ็ดเอาใหม่บ่
50 โลนะ
<coughs> หม้ออีกหน่อยโพดหัว
ไม่ใช่ตะกร้านะพี่ ไปใส่พักมาอีพอน
คันเต็มหม้อคืออยู่
เอาไม่กูเด้อ
ปะคันเต็มหม้อน่ะคืออยู่ได้มันนี่มันขอนหม้อ
นี่คนกระตักไปสิไปกินเนี่ยกันหลายเติบ
เออ
มันก็สิเบิดไปน้ำข้าวปุ้นนะนาง
แม่นแม่นจ้ะแบ่งไปหม้อพุ่นเลย
แบ่งไปหมอหนึ่งเลย แบ่งหมอพวกที่ซีมสิกินนะ
จนค่ำจนมืดพี่น้องก็เลยมาเบิ่ง
เห็ดตั้งแต่มันเว้นพูดผู้เดียว
ว่าป้าเพิ่นเฮ็ดหยัง สบายดีป้า
หาร้านกับมาจักเถื่อ
ป้าสิเข้าไปหั่น ห่วยร้านจ้างคนเกี่ยวเขาให้เนาะ
<laughs>
อีหยังไม่หันเอากระยางมาใส่ลูก ย้ายนะไปหอบขึ้นบอกว่า
มาเบิ่งทางใน มาเบิ่งทางพี่นางเฮา
ให้อาบน้ำ
พี่นางเฮา
เรื่องกับว่าเนาะ
เสิร์ฟผัก
เอาพอและอันเดียวนี่ค่ะ
เออ
พอแล้ว เสิร์ฟมันเสด็จน้ำ
เขียนนะลูก
ซื้อผักสิกินข้าวปุ้นบ่นี่
ฮะ ของอาจารย์
แน่จ่อยไปไสแหละ สาวจ่อยไปไสแหละพี่จะมาแต่เว้นพุ
มาตั้งแต่วาน
เป็นจั่งใดล่ะแม่ใหญ่
ไผเน่แล้วยังไม่มาน
เฮาอยากไปจอบยังบ่ทันได้ไปเฮาเมื่อยมากกะค่ำมืดปืดตา
ไผเน่ ซื้อยา
จนดึก
มากับเบิดเท่าไรเบิดสองเบิด5,000 บาทซื้อมาใส่
ใครแน่ล่ะ
ไปเอาอีกได้วานนี่มาใส่อีก ซื้อละ1,000 กว่าบาทยานะคะ ไผเน่แล้วทางได้แล้วจังมาปะมาน
ใหญ่สู้พี่น้อง
เราซอยตัวเองได้แล้ว
ถามข่าวใหญ่สู้ ไข้แน่ก็
ไปโรงหมอ4 คืนเว้าไปยุบสี่สุ่มสี่สุ่มหาเว้ายุบไปยุบมา
ตกใจเลยเนาะ
โอ้เขาตกใจจนหายเลย
อืม เว้ายุบเว้ายุบเลยเราอันนั้นเนาะ
ว่ายุบหน้ายุบหลังพา ไปอัน ไปแล้วก็ไปอัน 12 โมงก็คืนลุกมานั่ง บ่ได้นอนนะได้นอนแต่คืนที่หนึ่งไปแต่คืนที่สองก็บ่ได้นอนคืนที่สามก็บ่นอนคืนที่สี่ก็บ่ได้นอนจนเช้ามื้อมา
เฮาถามข่าวนำพอเลิศ
นั่ง
ใครแน่เนาะ
ในเตียงอันเตียงบ่พะอยากใส่หวานเอาหวานใส่กระใส่เอาเอง ก็นั่ง ที่คนที่ย่างบ่ได้นะย่างได้เข้าห้องน้ำลุกเอง
อืม
แก้นั่นสั่นอยู่หักลุกเองก็ได้มาเฮือนเพราะว่า เป็นไปแล้วบาดปากบิดปากเบี้ยวแล้วยุบหนา
โอ
ยุบอยู่สิ้
อาการเพิ่นน่ะ
จะ มือมีไงมือมาดับบิดนั่น
ป้าดำไปเจาะป้าดำว่า อันเศร้าไว้ๆเด้อคันอยากเบิ่งลำเรื่องหาว่าซะ
โอ้ยเพิ่นว่าเขาก็บ่เอาเรื่องมาลำเนาะอีนี่นะห้องหมอน่ะบ่ได้เป็นห้องหมอได้ห้องประสาท มึงน่ะพากูไปอันเฮือนหลังนั่นนั่นบ่ได้คือจังซี่บ่มีคนบ่สินอนเพิ่นว่าอันนี้หอประสาทอันนี้นะเพิ่นว่า
เพิ่นว่า อยู่ไสหอประสาทน่ะ
ห้องหมอ
ห้องหมอน่ะหอประสาท
เออ
ตาย
แล้วก็ซีมกันแล้วเขาว่า ซีมกันแล้วเขาว่า
<laughs> เออเว้า
เพิ่นละว่าเออเพิ่นว่าเขามาสร้างตอนใดอีกนะบ่
ยุบยุบยิบยิบ อืมซีมเจ้า
นี่เขามาสร้างตอนใดเออเขาเฮ็ดแต่เฮิงแม่อีอย่าเว้ามึงอย่าเว้ากูก็กูเคยบ่รู้จักเพราะว่า
อื
อันห้องหมอนั่น
ม
มากับมาทางหน้าให้ฟังมาก็ได้
เบิ่งโรงพยาบาลเป็นหอประสาท
ลง เออห้องประสาทมากับมาทางหน้าให้ฟังเพิ่นว่า
โอ้ แบบเราหลงเนาะ
แล้วลงแบบว่าอันเขาพากูมากับเขาพากูไปทางหน้าให้ฟังพูดเวิ้งเวิ้งเวิ้งเพิ่นสิมาเฮือนถอยหลังเอาอย่าง
อื
บ่แม่นเฮือนเพิ่นเพิ่นว่า
ม อ้าวลงหัวเรือนเจ้าของ
ลงเฮือนลงรถมันถอยหลังเอาแม่เจ้าสิไปไสน่ะ เฮือนเจ้าได้ดีนะ แม่นบ่เราอ่ะบ่แม่นนะเราอ่ะ
โอ
มันเฮือน้เพิ่นจนเฮิงเติบถึงมือถึงนี่อยู่จังอย่างเขาเฮือนลง
จังได้เจอ เราลง
ลงลงอลิลอ
อยากลงในขนาดเลือดน้อยน่ะ
เลือดน้อย
เลือดน้อยเลยอยากลง จะเฮ็ดหยังปะ
หากระซักสองเข็มเลือดนะ ตัวใส่เลือดหากระซักสองเข็ม
นี่เด้อันแจ่ว
แต่ก็เอายามากับหมอลิซอมาใส่ให้กูมือมือละสองเทือ
อืมอืมอืม
อย่างว่าไข้แน่อัน
ใครแน่
เราบอกว่ายุบยุบยิบแล้วยังลืมอยู่
เฮ็ดหยังบัดนี้เบิดแล้วเฮ็ดแล้ว
คันกระโตแล้วมือนี่กระต้มน้ำให้อาบคอยน่าตื่นมานะเมาแล้วนี่น่าตื่นมานะหาข้าวให้กินเอายาให้กินแล้วก็หาข้าวให้กินหาข้าวให้กินแล้วเอายาให้กินส่งนมให้กินแล้วเรียบร้อยนอนมันไปแล้วบัด
อืม อืม ฮะ อื
เดี๋ยวนี้นั่น
มเดี๋ยวนี้น่ะ
เออ
อืม ดีแล้วสะเนาะเราแข็งแรงขึ้นมา
เราแข็งแห้งขึ้นมาแล้วภายใน หากตัวอันเข็มกระตุ้นเลือดนี่ตีมันสิจักเข็ม เลือดในตัวเราบ่ได้มี
เข็มละพันได้
เออ
ขึ้นยุขึ้นราคายุ
คันเลือดอ่ะ400,000โอ้ยบ่เลยไปคันเลือดอ่ะ4,000
อันยาอันสร้างเซลล์เม็ดเลือดนะเอามาซักให้อีแม่นะ เข็มละพันได้
650,000
อยู่มาได้ปีหนึ่งนะ พอดีเบิด20เข็มอีแม่นะ
ถ้าก็สิพูดเลยนี่ค่ะ
นั่นแหละยังวะ
สิพูดเลยสิเช้าเข็มพูดเข็มพันกว่า
มาซีมึงน้ำกระปุ่นดู
จะหึงมัน
พี่ซิมมึงแหละ
ยังได้
ซีมน่ะเด้ข่อย
เป็น
บ่มักหวานข่อย อันถ้าอยากหวานก็เอาใส่เอา
เอาบ่วง เอาบ่วงมาซิม
อันกระปุ่นมาอยู่ใน
เบิ่งข่อยสิซิมน้ำกระปุ่น บ่ได้มีหยังดอกเฮ็ดแล้วเบิดเลย
แล้วขาเปี่ยงปลามึงแหละ
เฮ็ดแล้วเบิดแล้วเตรียมแล้วเบิดแล้วน้ำกระปุ่น
ชี้มึงดูนั่นแซ่บบ่
ผมแซ่บกะ
ชี้มือผู้เฒ่ายังบ่แซ่บเด้
ถ้าบ่แซ่บกะ
แซ่บ
บัก
แซ่บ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 
แซ่บทำนี่แหละคงบ่แม่นสิอันนั้น
เนาะมันแค่ทีแล้วพูดบ้านเฮา
ทำนี่แล้ว แซ่บแล้ว
คนอาจจะวาดนี่ข่อยมานะ โกตองโกไต่สารพัดอยู่ในนี่แหละจนคำมือใดกะ
อันไผสะเกี่ยวเขาอยู่น่ะ
เคย
กับนางนิ่มบ่
ลูกกำลังกัน
มานำกันมีแต่ลูกเคยอยู่
คันไผสิเอาลูกมันจ้ะ ข่อยบอกคันข่อยนะ
หมาอันสมแท้
บ่วงจะอยู่ใช่ปะ
สบายดีจ้ามีแต่กิน
กิน จนได้บอกอะบ่ จนได้ถามเอาเนาะ กิน กินสม สมบ่
ก็ให้พี่นางอีกเด้อพี่น้อง
สมจะรับตา หรือว่า
ซื้อบักสมเนาะเฮ้ย
ว่าแต่กินตักคุยตักง่าย
กินได้
ต้องซื้อบักสมเนาะ กินแล้วรับหูรับตา
ว่า
มีแน่
หลายแนว อ่ะผู้สิแต่งเขาไปกินก็มี ผู้แลเฮาสิว่างๆเฮาจะสิไป
กระเพาะ กระเพาะแน่
จอบเรา
ว่าเจ้าสิไม่พยายาม
กระเพาะกับอันนั้น
อยากเกี่ยวเขา
แม่นเกี่ยวเขาแล้วซะก่อน
แล้วเก็บแล้วอันนั้นเป็ด
สิ มีเวลาก่อนพี่น้องจึงสิพาไปเยี่ยมแม่ใหญ่
สิลงเหตุงาน สิทำงานสิลงเหตุงานมันก็บ่ได้ยิบแหละ บ่ได้นุ่งดอกพี่นาพุ่นแหละ
ไปนอนห้องหมอนะโอ้ใครจะเห็นยังไปอยู่ห้องหมอเด้อพี่น้อง
ตาหน่อยก็คน
คนมีแต่คนป่วยแล้วเนาะ
ใครอยากเห็นยังใครเคยคืออยู่ในเฮือนเฮานี่คือเฮาบ่เป็นคือบ่ให้บ่ได้เป็นหยัง
ไป เอาเหยื่อจะเอาไปไว้ใส่สะพี่
มันไปในห้องหมอน่ะว้ายจะได้เอามาแล้ว
เหงื่อ พอเหงื่อเขา
เอา
เด็กถึงคืนเอา
พูดอยู่นอก
เขามาเอากระซ้ำห้อง
มาแล้ว
พูดลูกพูดอยู่นอกพูด
พี่
ก่อนที่แจ้งเอามาแล้วแซ่ๆเอามาแล้ว เด็ก11 12โมงก็มาแล้วบ่จักเด็กน้อยบ่จักผู้เฒ่าบ่จักผู้ใหญ่บ่จัก
ห้วยอยู่โรงพยาบาลเนาะ
ขี่บ่จักลงท้องบ่จักหากบ่จัก
สารพัดและ
จนบ่ได้นอนเฮาน่ะก็ได้ แม่ใหญ่นี่ก็บ่นอนนอนแม่นอนนอนแม่นอนก็บ่นอนกูบ่อยากนอนเราอ่ะ
เออ
บ่นอนไปหากันลูกก็พับมา พับเครื่องได้พับเข้าปูให้นอนน่ะเตียงน่ะพับผ้าห่มพับผ้าห่มพับหมอนเจ้าสิเฮ็ดหยังแม่นี่นะ
มาบ่
ไม่สิเมื่อแล้วเราอ่ะ เมื่อยังในหมอเขาบ่ได้ให้เมื่อเพิ่นเมื่อก็เมื่ออะไรบอกตำรวจกูบ่สอนมันดอก
อืม
<laughs> หีบไปมีอันมาสิกินไป
มันบ่มากะยามันโอ้ยบ่กินอัดไปอยู่
ฮะ
นี่เด้นี่เอาออกมาเลย
มาแล้ววะไอ้หน้า
เอาออกมาแล้วปะ
เอาออกมาหลายๆเติบ
บ่เมื่อกะยาแหละตำรวจนะเพิ่นว่า บ่เมื่อกูก็สิเมื่อมึงกูพากูก็ย่าง
โอ
แต่คือตะกี้นี่โอ้ยกูย่าง
้ เพิ่นว่า
เออ
เว้าโคเซยเนาะ
กูจะเก่งแต่แท้ หัวแล้วผู้เฮาก็จักหัวจักไหเฮาน่ะกันละมา
เออบ่จักหัวบ่จักหาย
จักหัวจักไหว่า
เอา
ไปเลยไปหาในหมอไปนั่งเผาในหมอเลย ไม่ใช่ในหมอน่ะ
ที่แท้เพิ่นลงทีบเนาะ
เออไม่ใช่ในหมอนะฮันนี่ไม่ได้ในหมอบ่เลยแม่ในหมอน่ะนี่นะเออในหมอบอก ไปแล้วบัดไปนั่งเผาเขาที่จริงคนนั่งบ่ได้จังอยากไปนั่งได้
โอ้
จินดาแจ้ง
เดี๋ยวเธอกระตักเอา
นี่ว่า พอมึงเอ้ยพาเมื่อนะบ่เป็นตาดอกว่า
อ่ะสิเบิ่นข้าวปุ้นแล้วได้บัดนี้
กูจะซิมกระปุกก่อน
โอ้คนแรกแหกมานน้องนิว
น้ำมันยังห่อนเฮาน่ะบ่มักน้ำห่อนนะ
เหงื่อมันผูก
คนแรกแหกมานน้องนิวได้มาตัก
เอาใส่ไหม บ่ใส่บ่ โอ้แพงเด้อ
เอ้า คือบ่จองซี่จกๆพี่
โจกกระบุมี
นี่ อันนี้
ได้
นี่ตักน้ำมันจังคัก อันนี้มันตอแรกตอแรกมันเบื่ออันนั้นจะ
ฉลาดชิมนะตาบกปุ่นเนาะ
แซ่บแล้ว
บ่
ชิมแล้วป่ะ
มันจะเข้มในหนึ่งบ่ป่านะ
เพื่อใส่น้ำใส่เนื้อใส่อันนี้คือสิพอดี
ไอ้ยาสีฟันบ่
เพื่อใส่เส้นได้ป่ะ
ถ้าอยากหวานก็ใส่น้ำตาลเอาห่อ
แม่นแหละ
บ่มักบ่มัก
มันมียาสีฟันบ่
เอาน้อยหนึ่งของบอลลายเอาครึ่งจับ เอาครึ่งจับ
โอ้ยกิน ครึ่งเจ้า
มึงจะเอาไปยังหน่อยๆนะบ่
<laughs>
เอาครึ่งจับก็พอ
โอ้ยบีบาท2 บาทก็หมดแล้ว
หยิบใส่น้อยหน่อยย่างไหน
ใส่น้อยแท้
น้อยแล้วมันยังบ่เปลืองใส่โลด
จังบ่เปื้อ
เอาเนี่ยป๊อป เอามักง่ายนึง
เอา
คลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเด้อขออวยชัยให้พร FC ที่เขาเบิ่งเขาชม จงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยทุกคน
ได้เบิ่งงานเต็มๆเลยได้เบิ่งคลิปโตย